สวัสดีค่ะ ไทม์ค่ะ หนูเป็นคนที่ตามเทรนด์ใช่ปะ คือยุคนี้ใครๆก็อยากจะเก๋อะ บางครั้งแฟชั่นมันก็ทำร้ายเราอะ คือผมหนูมันร่วงจนเห็นหนังหัวหนูเลยอะ แต่พี่รู้ปะ เวลาเราหมดหนทางอะสวรรค์มักจะส่งสิ่งดีๆมาให้เสมอ คนอย่างหนูอะไม่ยอมหัวล้านหรอก ต้องขอบคุณสวรรค์ที่ส่ง Regenesis ของ MEGA We Care มาให้ ทำให้หนูได้เข้าใจเลยอะว่าผมอะต้องดูแลจากภายในจริงๆ ผมหนูก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นอย่างนี้ค่ะ เก๋ไหมคะคุณผู้ชม
Mega We Care.